สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องยันต์สั่งตาย เรื่องราวของกลุ่มเด็กเกเรที่มีหัวหน้าแก๊งเป็นลูกคนรวย พวกเขาพากันไปรุมแกล้งลูกของสัปเหร่อเข้า จนลูกสัปเหร่อได้ทำยันที่เรียกว่ายันต์สั่งตายขึ้นมา ซึ่งถ้าใครสบตากับยันนี้จะทำให้ตายทันที เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน
เบื่อไหมเวลาโฆษณาขัดจังหวะ ดูได้ไม่ต่อเนื่อง ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป แอดขอแนะนำ YouTube Premium ที่เริ่มต้นแค่ สิบเก้า บาทเท่านั้น หรือแบบรายเดือนแค่ หกสิบเก้า บาท ขั้นตอนการสมัครง่ายๆ แค่แอดไลน์ไปที่ แอท ดัก พี เอ็ม หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนี้ได้เลย ทางดักดักพรีเมียมมีฐานลูกค้ามากกว่า สองหมื่น คน มีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติหากใกล้ถึงวันหมดอายุ ต่ออายุเมลเดิมได้แบบไม่มีบวกเพิ่ม แถมยังมีโปรโมชั่นเยอะแยะอีกมากมาย ไม่พอยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆให้เลือกอีกหลากหลาย เช่น Netflix Disney Plus iQIYI Max โฟร์ เค ทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูกแสนถูก อย่าลืมแอดไลน์ไปที่ แอท ดัก พี เอ็ม
เริ่มเรื่องกันที่หนุ่มติ่มนักเรียนเนิร์ดคนนี้ เขาชื่อว่าหงิด เขามักจะถูกเรียกว่าไอสัปเหร่อหงิดจะชอบโดนกลุ่มขาใหญ่กลั่นแกล้งอยู่เป็นประจำ และวันนี้หงิดก็โดนพวกมันหิ้วตัวพร้อมจักรยานคู่ใจขึ้นไปบนรถ ภาพตัดมาที่พวกเกเรนั่งกันอยู่บนรถ แม่สาวคนนี้เขาชื่อว่าพิงค์ พิงค์ถามเพื่อนในกลุ่มว่าจะทำกันเกินไปไหม แต่ก็ยังไม่ทันจะได้คำตอบ หงิดที่ตอนนี้เขาโดนเพื่อนของพิงค์ลุมยำสภาพสะบักสะบอม หน้าแทบไม่มีแผลให้อยู่ หงิดขอร้องว่าไม่ให้ทำเขา เพราะเขาต้องไปเยี่ยมพ่อที่โรงพยาบาลต่อ แต่พวกมันก็ไม่หยุดซัดเอาซัดเอา เรื่องย้อนกลับมาที่หงิด โดนแก๊งของพิงค์ลุม เพราะว่าหงิดทำให้พวกเขาเกือบโดนไล่ออก โชคดีที่พ่อเขาเป็นคนใหญ่คนโต และนั่นก็เป็นเพราะหงิดไปเปิดกระเป๋าของพวกมัน เพื่อที่จะเอาสมุดการบ้านของเขาคืน แต่ดันไปเจอกัญชาอยู่ในนั้น และหงิดก็เอาไปฟ้องครู หงิดก็บอกว่าเขาไม่ได้ฟ้อง เขาไม่รู้จริงๆว่าครูมาอยู่หลังเขาตอนไหน และหงิดก็โดนย้ำไม่ยั้ง หงิดได้แต่ก้มกราบขอโทษ เดี๋ยวก็เข้าไปบอกหงิดว่าให้ไปลาออกซะ อย่าให้เขาเห็นหน้าอีก กลับมาปัจจุบันตอนนี้สภาพหงิดยับมาก แถมยังโดนขู่ว่าจะเผาอีก ถ้าไม่ย้ายออกจากโรงเรียน เดี๋ยวพูดพร้อมกับเอาไฟแช็กไปจ่อที่คิ้วของหงิดจนไหม้ หงิดก็ร้องด้วยความร้อน และเดี๋ยวก็สั่งให้เพื่อน โยนจักรยานของหงิดทิ้งลงจากรถไป และก็แกล้งผลักหงิดจะให้ล่วงจากรถ แต่สุดท้ายเขาก็พลาดทำหงิดหล่นลงไปจริงๆ เดี่ยวพยายามจะคว้าเสื้อของหงิด แต่มันก็ขาด และภาพก็ตัดไป หลายวันต่อมาพิงค์ถามเดี่ยวว่าถ้าหงิดเป็นอะไรไปพ่อเดี่ยวจะช่วยได้เหมือนเดิมไหมเดี่ยวก็เลยว่าหงิดคงไม่เป็นอะไรป่านนี้คงกลัวลาออกไปแล้วและบอกให้เพื่อนๆเบาๆเรื่องสูบหน่อยพ่อเขาด่ามาอยู่ๆแว่นก็พูดขึ้นมาว่าเมื่อวานตอนเย็นเขายังเห็นจักรยานของหงิดจอดอยู่แต่เขาไม่เห็นตัวหงิดทันใดนั้นเองอยู่ๆหงิดก็เดินเข้ามาพวกเดี่ยวก็เลยพากันเข้าไปหาเรื่องแต่ครั้งนี้หงิดมาแปลกมากเขาจ้องหน้าสู้ทุกคนเดี่ยวถามหงิดว่ายังไม่เข็ดอีกหรอหงิดก็จ้องหน้าเดี่ยวอยู่แบบนั้นตาของหงิดแดงก่ำจนมีน้ำแดงไหลออกมาพิงบอกให้เพื่อนหยุดแกล้งหงิดได้แล้วแต่เดี่ยวก็ไม่ยอมสั่งไม่ให้พิงมายุ่งระหว่างนั้นเองโยเกิร์ตก็หยิบหนังสือของหงิดที่หล่นอยู่ขึ้นมาเปิดดูและหงิดก็พูดว่าสวะแบบพวกเดี่ยวสมควรตุยกันให้หมดทางด้านโยเกิร์ตเธอมองไปในหนังสืออยู่ๆเธอก็กรีดร้องด้วยความกลัวและเธอก็ถอยหลังหนีจนล้มลงไปโดนเหล็กทิ่มเข้าที่คอโยเกิร์ตรีบลุกขึ้นมาทั้งๆที่น้ำแดงยังเต็มตัวอยู่แบบนั้นหงิดที่นั่งหัวเราะด้วยความสะใจอยู่อยู่ๆหนังสือเล่มนั้นก็หล่นลงมาตรงหน้าเขาเขามองดูหนังสือและก็ลุกขึ้นพูดด้วยน้ำเสียงที่กลัวมากๆว่าไม่ใช่เขาไม่ใช่เขาให้ออกไปหงิดพูดอยู่แบบนั้นคนเดียวเหมือนคนหลอนจนสะดุดหงายหลังกระเด็นออกนอกกระจกลงจากตึกไปทันทีส่วนโยเกิร์ตเพื่อนก็รีบพาไปโรงพยาบาลแต่สุดท้ายระหว่างทางโยเกิร์ตก็ไม่รอดเดี่ยวบอกให้ทุกคนออกมาจากรถหลังจากนั้นทุกคนก็มานั่งเครียดกันว่าเกิดอะไรขึ้นแวนคิดว่าต้องมีอะไรแปลกๆเพราะว่าหน้าโยเกิร์ตตอนเห็นหนังสือนั้นกับหงิดที่เห็นหนังสือก่อนตกลงไปบอลที่เป็นแฟนกับโยเกิร์ตก็ร้องไห้ออกมาบอกว่าเขาเห็นว่าใครเป็นคนทำและเรื่องก็ย้อนกลับไปตอนที่บอลกับโยเกิร์ตกำลังจะโซเดมาคอมกันในห้องเก็บของที่โรงเรียนอยู่ๆเขากับโยเกิร์ตก็ได้ยินเสียงเหมือนคนสวดอะไรอยู่เขาก็เลยไปแอบดูก็เห็นว่าหงิดกำลังสวดเหมือนทำพิธีอะไรสักอย่างและหงิดก็หันมาตรงที่บอลแอบมองพร้อมกับพูดว่าใครมองตาเอามันไปให้หมดกลับมาปัจจุบันเดี่ยวสงสัยว่าหงิดเล่นของใส่แว่นก็ว่าพ่อหงิดเป็นสัปเหร่อก็เป็นไปได้ที่หงิดจะทำของพวกนั้นแว่นบอกว่าหงิดอาจจะทำยันสั่งตายเป็นการเอารูปคนที่ตุยตาไม่หลับมาทำพิธีสาปแช่งใครสบตาจะโดนเก็บทันทีในยันจะเขียนไว้ว่ากูเห็นมึงแล้วหยิกที่นั่งอยู่เขาหยิบกระดาษใบหนึ่งออกมาดูแล้วก็อ่านข้อความในนั้นพร้อมกับพูดตามแว่นมาติดๆว่ากูเห็นมึงแล้วทุกคนตรงนั้นก็เลยหันมามองหยิกเป็นสายตาเดียวกันและไม่กี่วินาทีคอมแอร์ก็ร่วงลงมาใส่หยิกปั๊บทำให้ทุกคนตรงนั้นแทบช็อกไม่พอแค่นั้นคอมแอร์มันดันระเบิดทำให้ใบพัดหลุดออกมา โดนหน้าของบอลเข้าเต็มๆและบอลก็จากไปอีกคนส่วนแว่นกับเดี่ยวที่พากันหลบใบพัดทำให้เขาล่วงลงไปที่ข้างล่างตึกทั้งคู่เดี่ยวที่ตกลงมาในกองสมุดเลยทำให้เขายังมีชีวิตรอดอยู่เดี่ยวลุกขึ้นมากระดาษที่อยู่ตรงนั้นก็ปลิวว่อนรอบตัวเดี่ยวไปหมดพิงที่ได้ยินเสียงเดี่ยวก็รีบลงมาดูและเธอก็ได้เห็นเงาของผีตัวหนึ่งที่ยื่นกระดาษมาตรงหน้าเดี่ยวเพื่อจะให้เดี่ยวมองเห็นยันสั่งตายและเหมือนว่าผีตัวนั้นจะเป็นหงิดที่มาตามให้เพื่อนๆตุยตามเขาไปทันใดนั้นเองผีหงิดก็หันมามองที่พิงและคอมแอร์ด้านบนก็ระเบิดอย่างแรงขณะเดียวกันนั้นเดี่ยวก็บอกขอโทษหงิดและบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจพร้อมกับประกายไฟที่กระเด็นมาโดนกองหนังสือตรงนั้นเผาเดี่ยวจนเดี่ยวจากไปกับกองไฟทันทีและผีหงิดก็เข้ามาที่พิงพูดข้างๆหูพิงว่าแบบนี้ใช่ไหมที่เรียกว่าย่างสดพิงตกใจวิ่งหนีมาอยู่ในรถที่มีร่างไร้วิญญาณของโยเกิร์ตนั่งอยู่พิงมองเห็นทุกอย่างน่ากลัวไปหมดจนสุดท้ายตำรวจก็ได้เข้ามาและก็จับตัวเธอเอาไว้ตัดมาที่สถานีตำรวจพิงโดนสอบปากคำเธอบอกกับตำรวจว่าเพื่อนๆเธอจากไปเพราะหนังสือเล่มนั้นแต่ตำรวจก็ไม่เชื่อเขาบอกว่าเขาเรียกผู้ปกครองมาแล้วให้พิงนั่งรอในห้องสอบสวนคนเดียวไปก่อนหลังจากพวกตำรวจพากันออกไปพิงก็เห็นผีอีกแล้วและพิงก็ได้ยินเสียงเพื่อนๆของเธอทุกคนมาเรียกให้เธอไปอยู่ด้วยและก็เป็นเสียงหงิดที่บอกว่าตาพิงแล้วพิงก็ร้องไห้บอกว่าเธอไม่เกี่ยวเธอไม่เคยทำอะไรหงิดเลยหงิดก็ว่าใช่พิงไม่เคยทำพิงแค่ยืนดูเฉยๆและครั้งนี้เขาก็แค่จะให้พิงดูยันนี้แต่พิงก็หลับตาไม่ยอมดูจนเธอโดนผีจับแหกตาให้ดูและภาพก็ตัดมาที่ตำรวจกำลังวุ่นวายเพราะว่าคนร้ายอาละวาดหมวดที่พาตัวพิงมาก็เดินเข้ามาบอกพิงว่าอย่าออกไปข้างนอกนะแต่พอเข้ามาถึงก็ต้องตกใจเพราะว่าตอนนี้พิงเอาลูกตาของตัวเองออกมาแล้วและเธอก็นั่งหัวเราะไปร้องไห้ไปบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเธอแค่นี้ยันสั่งตายก็ทำอะไรเธอไม่ได้แล้วจบลงไปแล้วสำหรับยันสั่งตายเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย